เป็นที่ทราบกันนะครับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นรถยนต์ที่มาแรงและเป็นกระแสที่หลายคนให้ความสนใจมากมายเลยทีเดียว นอกจากเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้ว เรื่องของสมรรถนะเป็นสิ่งที่รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยทำได้เหลือเชื่อมากๆ เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจึงมาจัดอันดับดูว่าอัตราเร่งของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยไม่เกิน 4 วินาทีเนี่ยจากอันดับ 10 ถึง 1 จะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผม ที่อยู่ที่ข้างหน้าผมนะครับคืออันดับที่ 10 คันแรกเราเริ่มต้นที่อันดับ 10 ก่อนนะครับนั่นคือ Tesla Model Y Performance นะครับผมอัตราเร่งเขา0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 3.7 วินาทีเท่านั้นแม้ตัวถังจะเป็นสไตล์ crossover ขนาดค่อนข้างใหญ่ก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งที่เหลือเชื่อดีทีเดียวขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับแรงม้าสูงสุดเขาอยู่ที่ 534 แรงม้าเลยทีเดียวครับแบตเตอรี่เขามีความจุอยู่ที่ 75 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีระยะทำการสูงสุดเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่ 584 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับผมราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2,300,000 บาทกว่าๆเท่านั้นก็เรียกได้ว่าสมรรถนะระดับนี้แต่ว่าราคาแค่2 ล้านกว่าบาทเป็นหนึ่งความคุ้มค่าแล้วก็เป็นยี่ห้อที่ผมเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบอย่างแน่นอน Tesla ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงอันดับ 9 แล้วครับและนี่ก็เป็นรถยนต์นะครับสัญชาติจีนนะครับติดอันดับกับเขาด้วยนะครับเพราะว่าสมรรถนะเขาก็ไม่น้อยหน้าใครนะผมใช่เลยครับนี่คือ Neta GT นะครับผมอัตราเร่ง0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาอยู่ที่ 3.7 วินาทีเท่านั้นนะครับภายใต้แรงม้า 456 แรงม้านะครับเป็นสปอร์ตที่นอกจากโฉบเฉี่ยวแล้วก็ยังแรงไม่แพ้สปอร์ตพันธุ์แท้เลยครับ สำหรับแบตเตอรี่เขาก็มีความจุที่ 78 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีระยะทำการสูงสุดเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มเนี่ยอยู่ที่ 580 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับผมนี่ก็เป็นการมาโชว์ตัวก่อนนะครับยังไม่จำหน่ายจริงแต่ผมเชื่อว่าถ้ามีผู้ถูกใจเยอะๆในงานนี้ไม่แน่ครับเนต้าอาจจะนำรถยนต์รุ่นนี้มาทำตลาดเอาใจขาสปอร์ตพลังงานไฟฟ้าก็เป็นได้นี่คือ Neta GT ครับ เรามาถึงอันดับที่ 8 ของอัตราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับอันดับที่ 8 ของเราคือฉางอันอวตาร 11 นะครับผมเป็นรถยนต์ที่มีอัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3.6 วินาทีเท่านั้นครับภายใต้แรงม้าที่ 570 แรงม้านะครับสำหรับแบตเตอรี่เขามีความจุอยู่ที่ 116 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถแล่นได้ไกลสุดถึง 680 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC นะครับผมอยากจะบอกว่ารถยนต์คันนี้เข้ามาจัดแสดงให้เห็นก่อนนะครับนี่เป็นยี่ห้ออวตารที่จะทำตลาดสูงกว่าดีพอที่เขาเปิดตัวไปก่อนในนี้เพราะฉะนั้นแฟนๆที่มีงบประมาณถึงอยากรอคอยแล้วคันนี้อดใจเล็กน้อยเข้ามาแน่นอนครับอวตาร 11 ครับ นะครับตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่ 7 ของอัตราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าของผมที่อยู่ข้างๆผมคือ Volvo EX30 นะครับผมตัวท็อปของเขาจะใช้มอเตอร์ 2 ชุดด้วยกัน มีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 428 แรงม้านำมาสู่อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลาเพียง 3.6 วินาทีเท่านั้นนะครับ ใครจะไปคิดว่ารถยนต์ครอสโอเวอร์พลังงานไฟฟ้าคันเล็กแบบนี้จะมีอัตราเร่งที่ร้อนแรงเรียกได้ว่าไม่แพ้รถสปอร์ตขนาดแท้เลยครับ ส่วนแบตเตอรี่ของเขามีความจุที่ 69 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับผมแล้วมีระยะทำการสูงสุดอยู่ที่ 480 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับผม ราคาของเขาก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ แม้เป็นตัวท็อปก็ตาม แต่ราคาของเขาอยู่ที่ 1,890,000 บาท ไม่ข้าม 2 ล้าน แต่ได้รถยนต์ที่มีอัตราเร่งที่ร้อนแรงนี่ทีเดียว Volvo EX30 ครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่ 6 แล้วสำหรับอัตราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ ข้างๆผมก็คือ Porsche Taycan GTS นะครับผม อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาอยู่ที่ 3.4 วินาทีเท่านั้นนะครับเรียกว่าฉับไวไม่แพ้รหัสอื่นๆ สายพันธุ์สปอร์ตของ Porsche เลยทีเดียวนะครับ แม้เขาจะมีสายพันธุ์ที่แรงกว่านี้สายพันธุ์เทอร์โบหรือ Turbo S แต่ว่าคันที่อยู่ในงาน Motor Expo ของเราคือรหัส GTS นะครับผม แล้วก็อัตราเร่งเขาเนี่ยเร็วขนาดนี้ 3.4 วินาทีมาจากแรงม้าทั้งหมด 590 แรงม้านะครับ ราคาเขาอยู่ที่ประมาณ 8 ล้านปลายๆก็ถือว่าไม่มากเกินไปสำหรับสมรรถนะของ Porsche ขนาดแท้ครับ ส่วนแบตเตอรี่เขาจะมีความจุอยู่ที่ 93.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีระยะทางที่แล่นได้ไกลสุดเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่ประมาณ 500 กว่าแรงม้านะครับ ที่มาตรฐาน WLTP ก็เรียกว่าแล่นได้ไกลดีทีเดียว สมรรถนะสูงแล่นได้ไกลแบบนี้ เป็นซีดาน 4 ประตูด้วยการโดยสารนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็รูปทรงการตกแต่งของ GTS เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นความลงตัวระหว่างความหรูหรา แล้วก็ความสปอร์ตที่ดีมากๆ นี่คืออันดับ 6 ของเรา Porsche Taycan GTS ครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงอันดับ 5 นะครับสำหรับอัตราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับที่อยู่หน้าผมนี่คือ Audi e-tron GT รหัส RS แรงสุดนะครับ RS นี่คือรหัสแรงสุดของ Audi อย่างที่รู้กันนะครับแรงม้าสุดเขาอยู่ที่ 646 แรงม้านำมาสู่อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ 3.3 วินาทีเท่านั้นเรียกได้ว่าโอ้โหมีความฉับไวมากๆนะครับสำหรับสปอร์ตซีดานคันใหญ่แบบนี้ครับใครจะคิดว่ายี่ห้อ Audi นี่เขาก็ร้อนแรงไม่แพ้ใครเลยทีเดียวละครับ แบตเตอรี่เขามีความจุที่ 93.4 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มจะแล่นได้ทั้งหมด 504 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ก็เรียกว่าเป็นสปอร์ตซีดานที่ขับได้ไกล แล้วก็แรงสะใจจากค่ายสี่ห่วง Audi ครับ Audi e-tron GT RS ครับ นะครับตอนนี้เราก็ถึงอันดับที่ 4 ของอัตราเร่งรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ ข้างหน้าผมคือ Mercedes AMG EQE 53 นะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทหน้าใหม่ของ AMG ก็ว่าได้เพราะเดิมค่ายรหัส AMG เนี่ยจะเป็นความแรงของเครื่องยนต์สันดาปมากกว่า นี่เป็นครั้งแรกที่มีรถยนต์ไฟฟ้าจอดอยู่ในโซนของ AMG นะครับผมกำลังสุดเขาอยู่ที่ 687 แรงม้า ถ้าใช้ Boost Mode นะครับกำลังเขาจะสูงขึ้นมาระดับนี้เลยทีเดียว อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเขาอยู่ที่ 3.3 วินาทีเท่านั้นนะครับ ภายใต้ราคาที่ประมาณไม่เกิน 6 ล้านแบบนี้ อัตราเร่งแบบนี้ถือว่านี่แหละครับ AMG ขนาดแท้ทีเดียวสำหรับแบตเตอรี่ของเขามีความจุอยู่ที่ 90.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็สามารถแล่นได้ไกลสุด 526 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับ ก็เรียกว่าเป็นซีดานที่แรงสะใจแล้วก็ขับขี่ได้ไกลนะครับ ใช้งานได้หลากหลายแบบนี้นี่แหละครับ ความแรงยุคใหม่จากค่ายดาวสามแฉกรหัสตัวแรง AMG นี่คือ EQE 53 4MATIC Plus ครับ เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่3นะครับสำหรับอัตราเร่งของรถไฟฟ้าในงานนี้นะครับผมอันดับที่ 3 ผมคือ MG Cyberster นะครับอัตราเร่ง 0-100 ของเขาอยู่ในเวลา 3.2 วินาทีเท่านั้นนะครับภายใต้แรงม้าอยู่ที่ 544 แรงม้าได้ว่าเป็น sport roadster ที่มีสมรรถนะ แล้วก็รูปทรงที่สวยงามร้อนแรงในเวลาเดียวกันนะครับส่วนแบตเตอรี่ของเขามีความจุอยู่ที่ 77 กิโลวัตต์ชั่วโมงถือว่าใหญ่พอสมควรสำหรับรถสปอร์ตแบบนี้นะครับผมแล้วก็ระยะทำการสูงสุดเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มอยู่ที่ 680 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับเรียกได้ว่าการใช้งานในต่างจังหวัดหรือการเดินทางไกลก็น่าจะมีความคล่องตัวดีเพราะขับได้ไกลแบบนี้ สมรรถนะสูงแบบนี้นะครับผมการจัดจำหน่ายท่านสามารถจองได้นะผมสามารถก่อนหน้านี้เขาก็เปิดให้จองแล้วเมื่อ 2 ปีก่อนตั้งแต่การเป็น MG Cyberster ตัวต้นแบบครับตอนนี้ก็การสั่งจองยังคงเปิดกว้างอยู่แต่ราคาอาจจะเปิดเผยภายในปีหน้า เพราะฉะนั้นถ้าท่านถูกใจรูปทรงสมรรถนะ แล้วก็องค์ประกอบโดยรวมของ MG Cyberster แล้วก็ท่านสามารถสั่งจองได้อย่าพลาดครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็มาถึงอันดับที่2นะครับสำหรับอัตราเร่งรถไฟฟ้าในงานนี้นะครับข้างหน้าผมคือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Lotus ครับใช่แล้วครับนี่คือ Lotus Eletre นะครับเป็นรุ่น Top R นะครับผม กำลังสูงสุดเขาอยู่ที่ 905 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับนำมาสู่อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาเพียง 2.9 วินาทีเท่านั้นนะครับแม้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับแต่ว่าอัตราเร่งเขาต่ำกว่า 3 วินาทีนะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมากๆนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของ Lotus ที่มีอัตราเร่งไม่น้อยหน้ารถสปอร์ตอื่นๆในประวัติศาสตร์ของ Lotus อย่างแน่นอนครับสำหรับแบตเตอรี่เขามีความจุมากถึง 112 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับสามารถแล่นได้ไกลสุดถึง 600 กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP นะครับราคาของเขาอยู่ที่ 6,500,000 กว่าบาท ก็เรียกว่าไม่มากเกินไปสำหรับสมรรถนะระดับนี้พละกำลังระดับนี้ แล้วก็อัตราเร่งที่เร้าใจและการใช้งานที่ทันสมัยจาก Lotus Eletre R ครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงอันดับที่ 1 ของอัตราเร่งรถไฟฟ้าที่ฉับไวที่สุดในงานนี้นะครับตอนนี้ผมมาอยู่หน้า GAC Hyper SSR นะครับใครจะคิดว่ารถยนต์นะครับสไตล์สปอร์ตจากประเทศจีนจะมีฉับไวนะครับฉับไวสุดในงานนี้นะครับผมอัตราเร่งเขาอยู่ที่ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1.9 วินาทีเท่านั้นนะครับโอ้เหลือเชื่อจริงๆสำหรับอัตราเร่งของรถยนต์สปอร์ตคันนี้นะครับผมโดยแรงม้าของเขามีอยู่ที่ 225 แรงม้าเลยทีเดียวว่าเขามีมอเตอร์ 3 ชุดด้วยกันนะครับ โดยแบตเตอรี่ของเขามีความจุทั้งหมด 74.69 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีระยะทำการสูงสุดเมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่ 506 กิโลเมตร มาตรฐาน CLTC นะครับผมก็เรียกว่าเป็นรถสปอร์ตยุคใหม่ที่เร็วและแรงอย่างเหลือเชื่อ ส่วนราคาของรถสปอร์ตคันนี้นะครับที่ทาง GAC ระบุไว้ เขาบอกว่าท่านสามารถจับจองได้นะถ้าท่านสนใจรถยนต์คันนี้ว่าเขาจะแรงแค่ไหนก็สามารถจับจองได้ แต่ว่าเขาจะสามารถนำเข้าเป็นรถยนต์พวงมาลัยซ้ายให้ท่านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านต้องการก็สามารถสั่งจองได้ในงานนี้สอบถามได้ที่บูธของ GAC นะครับผมเอาเป็นว่านี่คือยุคใหม่แท้อย่างแท้จริงของรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีอีกหลายคันแรงๆในงานนี้ครับ มาชมกันได้ที่งาน Thailand International Motor Expo 2023 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 ธันวาคมครับ